สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูนะคะ อันนี้วันนี้ใครแต่งตัวให้ใคร อันนี้ทองสุกแต่งตัวให้ทองกวาวนะคะ น่ารักจังเลยลูก เช้ามาก็แต่งตัวให้พี่เลยนะ แม่กิ่งจะบอก เอฟ ซี ว่าตอนนี้ทองกวาว เอ้ยทองสุก ทองกวาว ทองกวาวหายร้องแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ทองสุกกำลังจะเริ่มติดสัดค่ะ เริ่มกระดิกตูดแล้วก็ร้องแล้วค่ะ ทองกวาวอาการจะหายไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ทองสุกเริ่มเป็นค่ะ รำคาญเหรอลูก หืม รำคาญน้องเราขอมานั่งคนเดียวดีกว่าใช่ไหม ยึดเก้าอี้นั่งของแม่ไปหมดแล้วนะเนี่ยสองคนแล้วแม่จะนั่งอะไรอะลูก หืม พี่ทองเอกนั่งอยู่นี่ พี่ทองทิวก็นอนอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมลูก ทองทิวรายงานตัวครับ พี่ทองทิวรูปหล่อ พี่ทองทิวสุภาพบุรุษใช่ไหมลูก พี่ทองทิวสุภาพบุรุษที่สุดเลย หนูเริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ ใช่ไหมลูก ทองสุขบอกหนูจะเริ่มเป็นสาวแล้ว หนูจะเริ่มเป็นสาวแล้วค่ะ อันนี้หนูน่าจะเลยวัยแล้วใช่ไหมลูก หนูหมดวัยแล้วใช่ไหม รอวัน รอวันให้น้องอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวแม่จะพาน้องไปทำหมันนะคะ สำหรับทองกวาว เพราะน้องก็เลิกร้องมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็มีอาการตูดกระดิก หายไปเป็นอาทิตย์ละ รักกันลูกรักกันรักกัน เล่นกันเบาๆนะลูกนะ หยอกกันเบาๆลูกหยอกกันเบาๆ อืม ดูความน่ารักของเด็กๆนะคะ เบาๆลูกเบาๆเล่นกันเบาๆนะ ไหนใครมาเล่นต่อ อ่ะ ทองเอกอยากเล่นกับสาวด้วยเหรอลูก ไม่เอาลูกทองเอกไม่เอานะลูกนะ ไม่เอานะลูกนะ น้องไม่ชอบพี่ทองเอกมั้งเนี่ยหืม น้องไม่ชอบเหรอลูกไม่เอานะลูกนะแม่ยังไม่อยากมีหลานนะลูกนะ แม่ยังไม่อยากมีหลาน รักกันลูกรักกัน รักกันลูกรักกันเบาๆเบาๆเบาๆเล่นกันเบาๆเดี๋ยวน้องตก ทองกวาวบอกหนูรำคาญหนูมานอนเล่นตรงนี้ดีกว่าเนาะ หนูรำคาญนะลูกเนาะหนูรำคาญพี่ทองเอกนะลูกเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เมตตาเด็กๆติดตามช่องแม่กิ่งกับแมวจร ขอบคุณค่ะ